สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ย้อน
สนับสนุนโดยโทร 1795 กล้องวงจรปิด วาตาชิ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย เอเซนต์น้ำยาปรับผ้านุ่ม Power of Love ส่งความหอมจากทุกสัมผัสแก่คนที่คุณรัก โซโล กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง
สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ย้อนกลับมาคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพนะครับท่านพูดถึงเรื่องของยาเสพติดดีมากเลยครับคุณรัฐพล
ครับเรื่องยาเสพติดในกรุงเทพมหานครเองทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพจะมีนโยบายอย่างไรนะครับในการที่จะปราบปรามหรือในการบำบัดช่วยเหลือเรื่องในการป้องกันยาเสพติดครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับ ครับเรื่องของยาเสพติดในกองบัญชาการตำรวจนครบาลนี้เป็นเหมือนกับตลาดอันหนึ่ง
ครับ
ครับ
หลังสงกรานต์แล้วท่านทำไงฮะ
คืออย่างเงี้ยเราต้องยอมรับนะฮะยาเสพติดเนี่ย กรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งระบายยา แหล่งจำหน่ายยาดังนั้นถ้าเราจัดการ ในกรุงเทพได้เนี่ย
ครับ
ไอ การตัวใช้ยาเนี่ยมันจะลดน้อยลง ใช่ไหมครับว่าเพราะในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแหล่ง เรียกพักยาอะไรต่างๆดูแลยาดังนั้นเราต้องจัดการผู้ค้ารายย่อยให้มาก
ครับ
อืม
ผมผู้ค้ารายย่อย น้อยลงเนี่ย ความกดดันมันก็จะไปอยู่กับผู้เสพต้องการยา มากขึ้นยามันก็แพงเมื่อยาแพงเนี่ย
ครับ
มันก็ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ยาลดลงได้
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งต้องไปบำบัดรักษานะครับต้องเอาไปบำบัดรักษาตอนนี้เราก็มีโครงการทั้งบำบัด
ครับ
บังคับบำบัด สมัครใจบำบัดก็ทำอยู่แต่บังคับบำบัดเราทำได้ผลแต่สมัครใจบำบัด
บังคับนี่คือทำไงจับมาแล้วก็จับไป
คือจับแล้วไปบำบัด
เข้ารักษาเลย
ครับ
ไปเข้าโครงการบำบัด
แล้วสมัครใจนี่คือ
แต่ถ้าเกิดสมัครใจนี่คือสมัครจะไปบำบัดนี้น้อยมาก
ต้องแยกใช่ไหมครับคือบังคับกับบำบัดถ้าบังคับนี่คือเป็นการจับกุมที่ผิดกฎหมายคือตรงนี้มีโทษ
เพราะ คือจับกลุ่มแต่เป็นเสพแล้วก็ไปเข้าระบบกับเขาไปเข้ากรองคัดกรองอะไรต่างๆแล้วถึงจะไปบำบัดแต่ถ้าสมัครเนี่ยเราก็
ครับ ครับ
ไปสมัครเลยเขาก็เอาเข้าไปบำบัดเลย
ครับบำบัดนี่คือไม่มีโทษใช่ไหมคือสมัครใจมาเราก็ส่งไปบำบัดได้
นะมันก็จะ ไม่มีโทษเราก็ถือว่าผู้เสพเนี่ยยังเป็นผู้ป่วยอยู่
ครับ
ครับ
เราทำอยู่แต่ปรากฏสมัครใจบำบัดน้อยลงไม่ค่อยมี
เพราะอะไรฮะ
เพราะหนึ่งเพราะการไปสมัครใจบำบัดเนี่ยมันใช้เวลานาน
อืม
คนบางคนเนี่ยเขาติดยาเนี่ยบางทีจะไปบำบัดสมัครใจบำบัดเขาเสียเวลาต้องออกจากงานตัวเนี้ยเขาจึงไม่
ครับ
อืม
สมัครใจกัน
อายด้วย
อายด้วยคือพ่อแม่ก็อะไรเงี้ย
เขากลัวมีความผิดหรือเปล่าครับท่านรองครับ
คือไม่ผิด
ที่ไม่สมัครใจบำบัดเพราะกลัวมีความผิด
ไม่ผิดไม่ผิดก็บอกอยู่แล้วไม่ผิดแต่เพียงแต่มันไปติดเงื่อนไขตัวนี้
อืม
ครับ
ได้คนเสพยาเองอ่ะมันก็ไม่อยากมันติดยามันก็ไม่อยากไป <laughs> บำบัดยกเว้นคนที่เห็นพุทธเห็นทางสว่างจริงๆมันถึง จะไปสมัคร
อืม
ลองพูดถึงการบำบัดคือคนที่ติดยาจริงๆเมื่อกี้บอกว่าอาจจะไม่สมัครใจมาบำบัดถ้าหากครอบครัวแล้วเราจะเข้าไปสู่ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะ
ใจบำบัด เรามีอยู่แล้วคือเราเนี่ยเข้าไปคุยกับครอบครัวว่าส่งลูกมาเถอะเรา
ครับ
อืม
จะดูแลให้แล้วเสร็จดูแลเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อคุณไปสมัครใจบำบัดเนี่ยเวลาคุณเข้าไปในสังคมเนี่ยสังคมเขายอมรับคุณนะ
ครับ
อืม
ก็บอยบอกอยู่แต่ถ้าเกิดคุณจับแล้วคุณกลับไปเขาก็ไม่ยอมรับคุณแต่ถ้าสมัครแล้วโอ้โหคุณเป็นฮีโร่นะ
ครับ
แล้วก็หายไปสังคมก็ยอมรับก็ทำทุกอย่างแต่มันก็ติดเงื่อนไขตรงนี้
อืม วิธีการเราทำไงให้ตำรวจท้องที่ไปบอก
ก็ตำรวจท้องที่ไปพบผู้นำชุมชนไปพบครอบครัวเพราะเรารู้อยู่แล้วบ้านไหนเส
ครับ
อืม
พเราก็ไปหาพ่อแม่เขาให้ส่งมาเรารู้อยู่แล้วก็เอาตำรวจ
อืม อืม
ไปถามผู้นำชุมชนมั่งไปถาม เจ้าของผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรต่างๆก็
ครับ
อืม
ไปหมด
ท่านบอกให้ว่าผลดีผลเสียที่ระหว่างสมัครกับบังคับเนี่ยเป็นไงบ้างถ้าเกิดสมมติว่าผมถูกจับยาเสพติดปุ๊บ ประวัติผมได้เสียเลยป่ะฮะ
คือจริงๆไม่ผู้เสพเนี่ยก็ถือเป็นผู้ป่วย
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมไม่อยากจะบอกขั้นตอนเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัวที่ต้องไปเลือกตัวเลือก
ใน
อืม
เอาเป็นว่าเราทำทั้งสองหน้าที่
ครับ ในการบำบัดต้องอย่างน้อยคือไม่ใช่ว่าจะหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวต้องมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรมาร่วมมือกันไหมครับ
ก็จะมีศาลทางศาลพินิจต้องมีสมมติว่ามีเพื่อกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
อืม
ปปส.หลายหน่วยงานที่เข้าไป
ครับ
อืม
มันช่วยร่วมมือกัน
สถานที่บำบัดในกรุงเทพมหานครมีไหมครับหรือต้องส่งไปบำบัดในพื้นที่ต่างจังหวัด
คือสถานที่เนี่ยมีพร้อม
ครับ
อืม
สมัครใจนะแต่ตอนนี้มันก็เราจับไปบังคับบำบัดเยอะมันก็อาจจะแออัดบ้าง
ครับ
อืมครับในช่วงสงกรานต์นี้ท่านคิดว่ายาเสพติดจะเข้ามาเยอะไหมฮะ
คือผมว่าต้องมีนะแต่ว่าทางเราเนี่ยมีการตั้งจุดสกัดในกรุงเทพนี่สกัดทุกทางเข้าเลย4มุมเมืองเลย
อืม อืม
มีทางหน่วยปปส.ก็มาร่วมตำรวจสายสืบสวนก็มาร่วมสกัดยาเพราะเราเชื่อว่าคนที่ไปเที่ยวเดี๋ยวก็ขนยามา
ครับ
อืม
หรือบางทีก็ช่วงเที่ยวเนี่ยคนขนยาก็มองว่าตำรวจ
กำลังชุลมุนอยู่
ไปทำอย่างอื่นซะ
อืม
ก็ปล่อยประกาศก็ต้องมีตั้งด่าน
สองเหตุผลที่รองบอกเมื่อกี้ว่าช่วงที่คนกำลังเที่ยวกับช่วงขากลับเราจับตาเป็นพิเศษนะคือช่วงไหนเป็นพิเศษนะ
ขากลับ
ขากลับ
อืม
เพราะว่าเขาจะขนยาเข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วก็ชุลมุนตอน เนี้ยตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องไปทำงานอย่างอื่น
อืมของ
ตรงนี้เรามีการเตรียมการว่ายังไงครับผมว่า
อ๋อเขามีตั้งจุดตรวจอยู่ตอนนี้เขามีตั้งจุดตรวจทุกจุด
ครับ
ตั้งด่านตั้งใดสกัดอยู่แล้วก็ทางท่านเพียวพันธ์เนี่ยเมื่อวานท่านก็ลงไปดูที่ทางภาค
ครับ
เหนือด้วยตนเองไปสกัดด้วยตนเอง
ครับของเราชุลมุนกำลังของเราชุลมุนอย่างที่ขบวนการค้ายาเสพติดมองไหมครับ
ผม
เพราะว่ามีหลายโครงการมีฝากบ้านมีนู่นมีนี่
ว่ามันก็มันโจรมันก็มองแบบเรา
อืม
มันต้องคิดขึ้น
<laughs> เราก็ต้องคิดให้ทันโจรนะ
แต่เราต้องหาป้องกันให้ทันมันฉลาด
อืม ครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับมีวิธีการที่จะสยบขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยด้วยการนำอาสามาเป็น
คืองี้ฮะ กรมบัญชาการนครบาลเนี่ยผมหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องดูแลยาเสพติดผมให้นโยบายไว้ประมาณ
แนวร่วมเป็นไงฮะ
4-5 ข้อใหญ่ๆ
อืม
ข้อแรกเนี่ยจะต้องปราบปราม
ครับ
อย่างจริงจังและก็เด็ดขาดอย่างจริงจังคือต้องดำเนินการทุกมาตรการ
อืม
ในเรื่องการปราบปรามเด็ดขาดก็หมายความว่าถ้าคนร้ายใช้วงอาวุธมีการตอบโต้โยติเราก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ครับ
อันที่สองเราต้องยับยั้งการแพร่ระบาดอย่างยั่งยืน
ครับ
อืม
นะครับเช่นลงชุมชนเดี๋ยวจะพูดต่อ
อืม
ชุมชนหาแนวร่วมอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดอันที่สาม เราจะต้องดำเนินการตามมาตรการกฎหมายทุกมาตราทุกกฎหมายเช่นพรบยาเสพติดพรบมาตรการและฟอกเงินต่างๆก็ต้องดำเนินการ
ครับ
อืม
อันที่สี่เราต้องดำเนินการกับพวกไม้ค้ำ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของ
ไม่ค้ำคือ อ๋อ
รัฐ ตำรวจที่ไปยักคิ้วหลิ่วตารู้เห็นเป็นใจต้องดำเนินการ
ครับ
อืม
ถ้ามีหลักฐานก็ให้ออกดำเนินคดีไม่มีหลักฐานก็ ทำทางการปกครองไปย้ายเย้ยก็ว่าไป
ครับ
อันที่ห้าต้องหาแนวร่วม
อืม
ให้พี่น้องประชาชนนี่มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเพราะในชุมชนเขาเองเนี่ยในบ้านเขาเองเนี่ยบางทีเขาจะรู้ว่าชุมชนนี้จะแก้ปัญหายาเสพติดยังไงก็ดึงเขามา
ครับ
อืม
คิดมาช่วยกันนี่คือใหญ่ๆ
อืม
นะครับ
ครับ
โครงการ5 5 6โครง56แนวคิดที่ทางท่านรองพูดอยู่ตอนนี้คือเริ่มดำเนินการในเข้าสู่
โอ้ทำไปแล้วอย่างปราบปรามเราก็เอาจริงจังอยู่แล้วได้เห็นผลกันสองการร่วมมือในการแพร่ระบาดตอนนี้ผมทำอยู่
จุดไหนหมดแล้ว ครับ
ผมเอา เจ้าของสถานบริการมาอบรมมาประชุมกัน
ครับ
อืม
ให้ช่วยเหลือในการ ยับยั้งยาเสพติดเปิดสถานบริการห้ามเด็กเข้าไปนะห้ามขายกันในสถานบริการเราทำมาแล้ว
ครับ
เมื่อ2 วันผมเอาเจ้าของบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์มาทั้งหมด 4,000 กว่าราย
ครับ
อืม
มาอบรมสัมมนากันต่อไปคุณต้องเป็นหูเป็นตาตำรวจนะไม่ใช่คุณเปิดอพาร์ตเมนต์อยู่อย่างเดียวรับเงินอย่างเดียวมีผิดนะ
ครับ
แล้วก็เขามาเสพยาในพื้นที่คุณคุณต้องแจ้ง
อืม
ใครพวกชาวต่างชาติมาพักอาศัยคุณต้องบอกแล้วมันมาทำระเบิดบ้านเราทำไง
ครับ
เนี่ยเราเรียกมาร่วมมือและต่อไปทำมาผู้นำชุมชน
ครับ
ผู้นำชุมชนในกรุงเทพมีทั้ง 2,000 กว่าชุมชน
อืม
เราจะมาพูดคุยกัน
ครับ
เดี๋ยวไปจะเอาครู
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆมาคุยกันที่ว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดในโรงเรียนยังไง
ครับ
จะเอาแท็กซี่มา
อืม
จะเอามอเตอร์ไซค์รับจ้างมาจะเอาทุกอันเนี่ยมาอบรมสัมมนา
อืม
ให้เขาร่วมมือร่วมคิดกัน
ครับ
เพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้นี่คือการยับยั้งการแพร่ระบาด
อืม ท่าน
นอกจากครับ
ในประเด็นเรื่องของการ ป้องกันตัวของตำรวจอะครับเพราะว่าขบวนการค้ายาเสพติดตอนนี้มันยิงอย่างเดียวเลยอะในหลายๆครั้งตรงนี้เราป้องกันยังไงฮะ
อ๋อใช่ คืออย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยการจับกุมอะไรเนี่ยมันมี เขามีอะไรเขามีรูปแบบอยู่
ครับ
แต่ขณะนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย
อืม
มันก้าวล่วงไปแล้ว ผู้ค้ายาเสพติดมันก็มีเงินพอมีเงินมันก็ซื้ออาวุธ
ครับ
อืม
ดังนั้นทุกคนน่ะค้ายาเสพติดเดี๋ยวนี้พอเจอตำรวจมันยิงก่อนเลย
อืม
มันสู้ไงเพราะโทษมันสูง
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องปรับให้ทันเราก็ต้องสอนตำรวจให้ระมัดระวังขึ้น
คือพูดง่ายถูกจับ
ต้องมีเสื้ออะไรให้มากขึ้น
ครับ
ถูกจับก็พูดง่ายมันก็ประหารเหมือนกัน
ใช่ก็สู้ดีกว่า
และในขณะเดียวกันคือมันก็สู้มันก็เลยสู้
สู้ดีกว่า
ครับ
ไปให้ทางหนีดีกว่า
อืม นั่นแล้ววิธีการตั้งด่านเนี่ยท่านรองฮะถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งด่านอยู่งี้แล้วเนี่ยเรามีหน่วยชนิดที่ว่าอ่ะเตรียมพร้อมที่จะสู้กับมันด้วยหรือเปล่า
อ๋อเขามีคือหลักเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
เมื่อก่อนไม่มี
คือเดิมก็มีสอนแต่ตำรวจเนี่ยมันชอบประมาทไง
อืม อืม
ครับ
อืม
ประมาทใครไม่กล้ากับกูหรอกอะไรเงี้ยจริงๆก็มีหมดนะใครเป็นคนคัดกรองรถใครเป็นคนใครเป็นสเกลใครอะไรมีหมด
อืม
แต่ทำไปแต่มันไม่ทำไปท่านเห็นไหมไปค้นเอ้ยว่าไงมีอะไรไหม เป็นฝรั่งมันยิงตายเลย
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
มันไม่มีวิธีการจริงๆมันต้อง ตัวครับเจ้าที่ตำรวจท่านลงมานะครับ ข้างนอกข้างบนออกจากรถคุณยกมือขึ้นนี่นะครับ มันมีหมดไงเขาสอนแต่มันไม่ทำ
อืม
นี่คนนะ
ของเราไม่ทำ
ไม่ทำ
อืม
ก็บอกไอ้อ้าวจอดไหนคนหน่อยคนหน่อยน้องคนหน่อยถอยมาถอยมาเผลอไอ้ คนเจ้าของยังนั่งในรถอยู่พอดีไปค้นไปเจอมันก็ขับรถพุ่งพาชนอย่างเงี้ย
อืม
กำลังจะบอกว่าตำรวจเราก็ประมาทอยู่ในช่วง
นี่มันประมาทไง ประมาท
อืม
ยาเสพติดตอนนี้อย่างที่รองบอกว่ารุนแรงมากขึ้นในการใช้อาวุธตอนนี้ตำรวจเองเราต้องมีการปรับต้องเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นไหมในการ
ก็มี
อืม
ก็คือให้ระมัดระวังมากขึ้น
ครับ
ในเกี่ยวเรื่องนี้ความเข้มในการตรวจค้นและการเสื้อผ้าเสื้อเกราะอะไรก็สั่งให้ใช้อยู่
ครับ อาวุธจะเท่าเทียมกับคนร้ายเหรอครับอาวุธคนร้ายนี่รู้สึกจะมีดีกุว่าตำรวจนะ
คืออาวุธมัน อาว ธเนี่ย อาวุธจริงๆเรามันสู้เราไม่ได้หรอกเพราะว่า
ครับ
ประชาชนเนี่ยก็สั่งให้ซื้ออาวุธได้ขนาดไหนขนาดไหน
อืม
ครับ
อย่างเช่นคนธรรมดาก็ซื้อปืน11 มม.ไม่ได้อย่างเงี้ยเราตำรวจก็ใช้ได้เรามากกว่าเขา เขาก็ใช้ชนิดอยู่แต่ว่า ตอนเนี้ยมันเยอะเพราะว่ามันมีเงินซื้อ
อืม
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยมากกว่าแต่เรื่องการเทคนิคอะไรเราก็ยังดีกว่ามันเยอะแยะ
ครับอีกมุมหนึ่งฮะในแง่ของข้อกฎหมายถ้าเกิดสมมติว่าเขาถูกจับได้ปั๊บเนี่ยเขากล้าจ้างทนายความที่แรงๆแบบหนักๆเลยท่านทำไงฮะ
นี่ ก็นี่แหละมันต้องผมว่ามันอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ย
อืม
ถ้ากระบวนการยุติธรรมเราร่วมมือกันนะ ให้ทนายเก่งยังไงให้ยังไงก็ รอดยากแต่ขณะนี้กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยเราก็ต้องรู้บางจุดเนี่ยมันก็บกพร่องอยู่
อืม
คดีใหญ่ๆจับไปก็ไม่ค่อยติดคุก
อ่าใช่ฮะ
ครับ
ใช่ไหมคนก็มองว่ามันมีเงินหรือไงถึงไม่วิ่งอะไรได้
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยดังนั้นกระบวนการยุติธรรมต้องมาร่วมมือกัน
อืม
ต้องมา คือดูหลักฐานกันไม่ใช่ เราไปช่วยหลักฐานแก้ตำรวจตำรวจไปจับแทบตายคุณไปหาช่องที่จะไปหลุดให้กับเจ้าหน้าที่ของผู้ต้องหาเงี้ยมันไม่ใช่
อืม ตรงนี้ท่านจะทำไง จะบูรณาการยังไงดีฮะ
ผมว่าแต่มันตรงนี้มันต้องระดับผู้ใหญ่คุยกันนะต้อง
ครับ
ครับ
ระดับผู้บริหาร
ในขณะที่โทษของนักค้ายาเสพติดก่อนหน้านี้ที่ทางรองเฉลิมออกมาบอกว่าจะมีปรับปรุงเรื่องกฎหมายให้มีโทษมากขึ้นจับติดคุกประหารทันทีเลยหรือไม่ก็มีโทษทันทีเลยตรงนี้มันเห็นด้วยไหม
อย่างนี้ ก็เห็นด้วยแต่ถามว่าโทษตอนนี้แรงไหมโทษมันแรงอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ผมว่ามันมีจุดบกพร่องในกระบวนการยุติธรรมมากกว่า
ครับ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันตรงไปตรงมานะ
อืม
ไม่ต้องเพิ่มโทษหรอก
อืม
โทษมันสูงก็โทษมันประหารชีวิตแล้วจะประหารอะไรอีกครั้งกี่ครั้งล่ะ
ประหารอยู่แล้วที่สุดแล้วนะอืม ครับแต่นี่คือขั้นตอนที่ว่าการช่วยเหลือด้านกฎหมายนี่จะอันตราย
นี่กระบวนการยุติธรรมนี่แหละที่มันบกพร่องตรงไหนนี่ต้องไปดู
อืม
ต้องไปคุยกันเพราะโทษเนี่ยมันประหารชีวิตแล้วจะเพิ่มโทษจากนี้ได้ยังไง
อืมท่านเคยได้ยินผู้ใหญ่ที่จะพูดกันว่าเราจะต้อง จัดการกับหรือบูรณาการอย่างนี้ในด้านของข้อกฎหมายเพื่อไม่ให้
คือผมก็ร่วมประชุมหลายครั้งเหมือนกัน
พวกนี้รอดไปได้ ครับ
คือเวลาประชุมกันเนี่ยมันเหมือนเอาจริงเอาจัง
อืม
แต่พอออกนอกประชุมแล้วมันเหมือนลืมกันไปหรือไงไม่แน่ใจ นี่เป็นข้อเสีย
ทำไงดีกระตุ้นเตือนได้ทัน
ก็มันก็เป็นระดับผู้บริหารที่ต้องคุยกัน
ที่ต้องคุยกันนะอีกมุมหนึ่งที่ท่านบอกว่า
แล้วก็เป็นจิตสำนึกด้วย
ประเด็นอันหนึ่งที่บอกท่านจะเข้าหาครู หรือผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยตรงนี้ท่านจะทำไงและที่ผ่านมาทำกันยังไงฮะ
คือเราเนี่ยผมจะเรียกครูเข้า มาคุยกันว่าให้รู้ปัญหายาเสพติดซะก่อน
อืม
และให้รู้ตัวตนของท่านซะก่อน ว่าท่านเป็นครูท่านควรจะทำอะไรเพราะบางเนี้ยบางโรงเรียนเนี่ยตอนเนี้ยเราจะไปขอความร่วมมือก็ไม่ให้เพราะกลัวเสียชื่อโรงเรียน
อืม
ครับ
อืม
นั่นนะท่านทำบาปให้กับสังคมทำบาปให้กับลูกศิษย์คุณ เพราะถ้าคุณกลัวเสียชื่อแต่คุณเด็กเสียอนาคตประเทศชาติเสียเนี่ยคุณเลือกเอาเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นซะก่อน
อืม
ในขณะ
ให้เขาเห็นซะก่อนหันหลังมาซะก่อน
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนพวกนี้
ก็รับแต่ว่าเขาจะไม่มีลูกศิษย์ฉันไม่นะอย่างเงี้ยไม่อะไรเงี้ย
ไม่เซฟไม่อย่างนั้นโอ้โรงเรียนฉันชื่อดัง
ไม่ความร่วมมืออะไรเงี้ยทั้งที่บางโรงเรียนติด
ครับ
90% ไปแล้ว
อือหือ
นอกจากครูอาจจะกลัวเสียชื่อเสียงชุมชนแหละครับนั่นรองครับชุมชนบางทีบางชุมชนบางพื้นที่อาจจะมีแหล่งเรื่องของยาเสพติดขึ้นชื่อเขาให้ความร่วมมือเหรอครับ
คือผู้นำชุมชนเนี่ย ผู้ชุมชนบางชุมชนเนี่ยก็ร่วมมือ
อืม
แต่บางชุมชนผู้นำชุมชนก็ทำเสียเอง
ครับ
อืม
และผู้นำชุมชนบางทีร่วมมือแต่ผู้ขายเนี่ยมันอยู่ในชุมชนมันมีอิทธิพล
อืม
มันก็ไม่กล้าตัวเนี้ยเราจะทำยังไงให้ผู้นำชุมชนมันร่วมมือเบาะแสแล้วเราจัดการในพวกนี้นะเราต้องมีวิธีคิดต้องทำตัวนี้
ครับ
ระหว่างครูกับผู้นำชุมชนอันไหนยากกันนะ
ผมว่าผู้นำชุมชนยากกว่า เพราะผู้นำชุมชนเนี่ยมันเยอะมากมัน
บางทีมีผลประโยชน์
เรียกว่ามันอะไร มันซับซ้อนอ่ะมันอยู่ในชุมชนที่
อืม
ครับ
ต้องการเงินกันมากกว่าครูเนี่ยถ้าปลุกจิตสำนึกดีๆเนี่ยผมว่าเขา
ท่าน
อย่างในกรณีที่ว่าโรงเรียนบอกว่าที่ท่านบอกว่าโอ้โหบางทีเด็กท่านติด
รอง
90% อย่างนี้ยังไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเราอีกเหรอฮะ
คือร่วมมือแต่ร่วมมือไม่เต็มที่ไง
ครับ
อืม
ร่วมมือไม่เต็มที่
เขาบอกเหตุผลไหมฮะ
ก็คือเขาก็ ผมก็จิตสำนึกว่าผมกลัวว่าเขาเสียชื่อมากกว่า
อืม
เพราะเราไปทีไรบอกลูกศิษย์ฉันไม่มีฉันไม่เนี่ยผมเนี่ยเขาก็จะเป็น
แต่ถ้ารู้ว่ามีถึง 90%
ต้องเป็นจับได้ถึงอะไรถึงยอมรับอะไรเงี้ย
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้จะเข้าไปยากไหมฮะ
ตัวนี้ แล้วจะไปตรวจชงตรวจฉี่ก็ไม่ให้ตรวจ
อืม
และเป็นไปติดข้อกฎหมายเด็กอีกเด็กไปทำอะไรกับเด็กก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
เออต้องมีโน่นมีนี่มาร่วมกันสอบมาอะไรอีกโอ้โหสารพัด
มันมั่วหมดครับ
ครับ
อย่างนะอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนให้ความร่วมมือปุ๊บก็จบ
จบ
อืม
มันจบ
เขาเข้าใจเหตุผลไหมตอนนี้
คือเดี๋ยวจะเข้าจะพูดกัน
เยอะขนาดไหนครับที่ว่า
ครับ
90% ที่ท่านบอกว่าโอ้โหเด็ก
คือบางโรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยติดยารุ่มเยอะมากนะ
อืม ระดับไหนฮะ
เด็กๆนี่แหละตั้งแต่เด็กอายุ14ขึ้นไปเนี่ยก็เอาแล้ว
โอ้โห อนาคตของชาติ
โรงเรียนก็ไม่ให้ความร่วมมือบางโรงเรียนชุมชนบางชุมชนก็ไม่ให้ความร่วมมืออย่างนี้แก้ปัญหายากสิครับอย่างที่
อืม
คือไม่
ตั้งความหวังไว้ของรองอะ
คือหนึ่งมันไม่ยากหรอก
อืม
แต่ว่ามัน คือถ้าทุกภาคส่วนเนี่ยลงมาร่วมกัน
ครับ
อืม
คืออย่าไปปล่อยให้ตำรวจอย่างเดียว ก็ฝ่ายปกครองก็ต้องลงมา
ครับ
อืม
ใช่ไหมฝ่ายปกครองก็ลงมา หน่วยงานอื่นที่จะไปช่วยเขาเนี่ย
อืม
ก็ต้องลงมาไปชี้เบาะแสไปอะไรเนี่ยต้องลงมาหมดไม่ใช่ให้ที่ตำรวจเดินอย่างเดียว
อืม
ตำรวจมีคนรักมั่งเกลียดมั่งร่วมมั่งมัน
ครับ
ต้องเอาทุกหน่วยมาช่วยกัน
<chuckles> ครับ
ครับ
ในส่วนของมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะท่านดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวส่งยาเลยนะในบางส่วน
ใช่ก็นี่เดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน
จะทำไงดีฮะ
มันก็จะมาพูดคุยกัน
อืม
เพราะว่าจริงๆเราก็ส่งพวกนี้เราก็จับได้เยอะ
ครับ
แต่บางส่วนเนี่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างเองจริงๆเนี่ย น้อยนะที่ยุ่งกับยานะตาม
ครับ
อืม
สถิตินะ เพราะพวกนี้มันขับรถมันไม่ค่อยไปสนใจเรื่องยาไง
รับจ้างส่ง
ไปส่งผมว่ามันอาจจะน้อยนะแต่มีคนที่มาซ้อน
อืม
มาซ้อน
จ้างมันไปพาไปส่งอาจจะมี
<chuckles> เพราะว่าอะไรนะก็คือถ้าเกิดเรามองถึงเรื่องของเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยถามว่าท้องที่ก็ไม่อยากตรวจแล้วไม่เป็นไรไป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 อย่างเงี้
<laughs> ครับ
ไม่
ยอยากอย่างนั้นป่ะฮะ
ถ้ามีข่าวโดนหมดอะ
อืม
ถ้ามีข่าวโดน
เหรอ
รถแท็กซี่โดยสารล่ะครับ
แท็กซี่ก็ดีนะแท็กซี่เนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเยอะที่จะช่วยเหลือนะ
ครับ
เพราะขณะนี้อาชญากรรมต่างๆที่จับกุมได้เนี่ยแท็กซี่เนี่ย
อืม
บอกข่าวได้เยอะมาก
ครับ
แท็กซี่เนี่ยเป็นการช่วยได้เยอะมากผมว่าถ้าเราดึงแท็กซี่มาช่วยนะจะได้ผลในการปราบปรามเยอะ
อื ม แท็กซี่รู้สึกจะดึงง่ายหน่อยหรือเปล่าฮะ
คือเหมือนบางครั้งนี้ป่ะครับมันลองหมายถึงว่าผมเป็นผู้โดยสารอาจจะค้ายาเสพติดเข้าไปในรถแท็กซี่อาจโทรศัพท์ส่งยาตรงไหนหรืออะไรตรงไหนพูดกันแท็กซี่อาจจะรู้
อืม
จะได้ยิน
ข้อมูลแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
ก็มาบอกเรา
อืม
ขนของไอ้ผิดขนของจากแฟลตนี้ไปแฟลตนี้เนี่ยก็บอกเรา
ครับ
อืมอืม
เนี่ยได้
ยาเสพติดนอกจากที่แพร่ระบาดจากคนไทยด้วยกันเองที่สำคัญคือชาวต่างชาติตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเยอะมากที่ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่แล้วก็อาจจะมีการจำหน่ายยาเสพติดตรงนี้เรามีการกวดขันยังไงบ้างครับ
ผมมี คืออย่างนี้คือมันก็เป็นหน้าที่ของตม.นะ
ครับ
อืม
ในเรื่องการดูแลผู้คนต่างชาติ แต่หมายว่าถามแต่การจับกุมได้เยอะไหมได้เยอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายาบางอย่างเนี่ยเป็นกลุ่มของต่างชาติออกมาเราก็เฝ้าอยู่เฝ้าระวังอย่างเพื่อนยาไอซ์
ครับ
อืม
โคเคนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ดังนั้นมาจากเพื่อชาวต่างชาติพวกนี้เราจะปิดล้อมจับกุมได้เยอะมากครับตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
ตรงนี้สอดคล้องกับนโยบายที่บอกว่านำผู้ประกอบการหอพักอพาร์ตเมนต์มาลงชื่อลงทะเบียนในการแจ้ง
ผม ถูกต้องอันเดียวกันเนี่ยอันเดียวกันเนี่ยที่มันเกี่ยวโยงกัน
อืม
ครับ
ดังนั้นสำคัญที่สุดที่อพาร์ตเมนต์เอามาพูดกันเนี่ยแล้วก็ ดีมาก
อืม
เดี๋ยวได้ผล
คือในกรณีอพาร์ตเมนต์นี่หรือที่พักเกสต์เฮาส์อะไรต่างๆนี่ก็จะมีผลพลอยได้ในเรื่องของก่อการร้ายอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
ทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องความมั่นคงด้วย
อืม ครับ
ครับ
เราจะมีวิธีการยังไงให้เขาเอามาให้มาบอกข่าวกับเราได้ครับท่าน
คืออย่างนี้ตอนนี้เรามาอบรมเสร็จเนี่ยเราก็ให้สติกเกอร์เข้าไป
อืมฮึ
ในการแจ้งเบาะแสอันที่สองเนี่ยเราให้ความรู้เข้าไป
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยตอนนี้เขาเริ่มกระตือรือร้นเนี่ยผมทำสติกเกอร์ไปติดฟรีหมดเลย
ครับ
ทุกอพาร์ตเมนต์ 4,000 กว่า
อืม เป็นสติกเกอร์ใน
ท
ข้อความ
ข้อความไงฮะ
ำข้อความในเรื่องการแจ้งเตือนต่าง
ว่าไงครับ
อืม
ๆข้อกฎหมายการแจ้งเตือนให้หมดเลยครับเดี๋ยวจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้
ครับ
อ๋อ
เป็นห่วงไหมครับลองเป็นห่วงไหมสมมติว่านำผู้ประกอบการคนขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์มาร่วมโครงการเกี่ยวกับแจ้งเบาะแสยาเสพติดกับคนที่มาร่วมมือกับตำรวจนี่แหละใช้ตรงนี้เป็นฉากบังหน้าในการที่จะกระทำการซะเอง
โอ้ไม่ หรอกเราต้องตรวจสอบไม่ใช่ทำง่ายๆมันอาจจะมีบ้าง
อืม คือถึงแม้ว่าเขามาเป็นพวกเราแล้วเราก็ต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบไม่ใช่ทำง่ายๆเรารู้เรามีเทคนิคเรารู้ในการที่จะตรวจสอบเขาเรามีวิธี
วิธีการตรวจสอบคือพี่ตำรวจเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
อืม ครับ
มีการวางแผนไว้ขนาดไหนครับอนาคต โครงการต่างๆของนครบาลเองเกี่ยวกับปราบปรามยาเสพติดจะสำเร็จหรือว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนยังไงเรามีวางเป้าหมายไว้ไหมครับ
คือถามว่าจะสำเร็จเลยภายในปีสองปีไม่ยาก
ครับ
อืม
แต่เราจะทำยังไงให้มันผู้เสพนี่น้อยลง
อืม
จะทำไงให้การจำหน่ายยานี่น้อยลง
ครับ
นี่เราต้องทำนี่ต้องคิดต้องทำแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำทุกภาคส่วนเนี่ยยาเสพติดจะน้อยลง
อืม
อย่างเช่น การนำเข้าตอนนี้การ ด่านต่างๆท่านเพียวพันธ์ดำเนินการร่วมอยู่หมัดหมดแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ไหมตอนนี้เรื่องบำบัดให้ทำไม่ได้ จำหน่ายรายย่อยต้องทำให้ได้นี่คือข้อสำคัญ
อืม
ครับ
อืมคือสกัดพูดง่ายๆสกัดตามแนวชายแดนให้หมด
วงเป็นวงเลยวงนอกวงใน
แล้ว กับมีหลายจุดเลยที่จะพร้อมที่จะสกัดอยู่
ครับ วงนอกการเข้าวงในที่เข้ามาหน่อยเรื่องการพักยาเข้ามาหน่อยเรื่องการจำหน่ายรายย่อย
อืม อืม
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องชุมชนอะไรมาช่วยกัน
อืม
จุดพักยารอบนอกกรุงเทพมหานครเราเฝ้าระวังตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็มีแถวนนทบุรีอยุธยาสมุทรปราการ มหาชัยสิงห์บุรีอ่างทอง
อืม
ครับ
ทั้งกลุ่มนี้เราก็เฝ้าเขา
เขา
พวกนี้จะเข้ามาด้านใน
มีทีม ก็จะเข้ามาทางนี้ถนนสายเอเชียนี่นะ
อืมขบวนการค้ายาเสพติดในกองบัญชาการตำรวจนครบาลเรามีแบ็คลิสต์ตัวใหญ่ๆไว้บ้างไหมฮะ
โอ้มี มีเยอะเลยทั้งมีแบ็คลิสต์ ในชุมชนเนี่ยเราจะมีคือตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ที่จำหน่ายเนี่ยเรามีแบ็คลิสต์ทางปสทำอยู่
อืม
ครับ
แต่ในชุมชนเรามีหมดเลยใครมีพฤติกรรมอะไรเรามีหมด
อันนี้คือตรงไหนเป็นคนทำครับท่าน
ก็ตำรวจเราท้องที่เรา
นครบาลท้องที่เป็นคนทำเลย
ทำส่งมา
อืมนี่ท่านเอาแบ็กสลิสพวกนี้มาค่อยๆ พูดง่ายค่อยๆปิดบัญชียังไงฮะ
ก็จับ
ค่อยๆไล่จับเรื่อยๆอ่า
ใช้มาตรการเบาไปหาหนัก
จับรายย่อยก่อนผู้เสพก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ขยายผล
เบานี่คือยังไงท่าน
เบาก็จับไปตรวจค้นสกัดกั้น
อืม
ตอนหนักก็จะจับกุมเข้าคุกยึดทรัพย์ตรวจสอบมาตรการ
อ๋อค่อยๆไล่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 ไปทีละ step
มาตรการตรวจค้นคือเหมือนกับเป็นการป้องปรามตอนนี้คือมีการดำเนินการเข้มข้นขนาดไหนในการเข้าตรวจค้นแต่ละชุมชนแต่ละชุมชนเพื่อกดดันนะฮะ
อ๋อ คืออย่างนี้การค้นเนี่ยตอนนี้กองบัญชาการนครบาลเนี่ยเขาให้ตรวจค้นบก.อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อืม
ในชุมชนละครั้งอาทิตย์ละครั้งสถานบริการอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ยังไม่รวมที่ตามโรงพักไปค้นนู่นค้นนี้อีกนะดังนั้นเราค้นร่วมทุกวัน
อืม อืม
ถือว่าเป็นการกดดัน
แต่ไม่บอกล่วงหน้า
ไม่บอก
เกิดเข้าไปจู่โจม
ถือว่าเป็นการกดดันอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมถึงว่ารู้แต่ว่าเรากดดันทุกวันทุกวันมันก็ช่วยสกัดได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อย่างว่าผมเคยไปค้นบ้านน้องเนี้ย
ครับ
อืม
ทางนี้ก็ต้องกลัวละไอ้โรงสักวันก็ถึงนั้นก็กดดัน
อืม เฮ้ยทางนี้โดนแล้วทางนี้ค้นแล้วอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมจะบอกท้องที่ไหมฮะเข้าไปค้นจู่โจมค้น
อ๋อก็เอารวมท้องที่มาร่วมด้วย
อ๋อท้องที่ต้องร่วมด้วย
ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เราทำ
อืม อืมเพราะปัญหาหนึ่งที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วคนของเราไม่ค้ำไม่ค้ำ
อ๋ออีกที่มันไม่มันก็มีส่วน
เยอะขนาดไหนไม่ค้ำฮะ
คือไม้ค้ำเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เยอะหรอกแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
มันไปอยู่กับกลุ่มพวกรายย่อยตัวนี้สำคัญ
อืม
ใช่ไหมดัง